คลิปนี้ครับเดี๋ยวพวกเราสะdoodta นะครับจะพาไปเดินชมความสวยงามของไฟประดับสวยๆครับที่นครพนมครับอุโมงค์ แอล อี ดี ครับยาวที่สุดในประเทศไทยครับ
ที่ไปทางนี้
ไหน
เดินไปดูอุโมงค์กันไหม ตัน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 
ที่นครพนมเขาจะมี อะไรนะอุโมงค์ทางเดินเลียบแม่น้ำโขงอ่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ไปดับไฟ
อืม
แล้วก็จะยาวเลียบถนนคนเดินไปเรื่อยเลยนะ สวยเหมือนกัน
ผมเริ่มเดินจากหน้าโบสถ์นะครับโบสถ์นักบุญอนาหนองแสงครับ
เฮ้ยตรงนี้เขียน Happy New Year ด้วยป่ะเนี่ย
โอ้
โอ้ Happy New Year ครับทุกคน อืม เราไปเดินข้ามอุโมงค์ไฟกันดีกว่า
ไป Baby
ว้าว
และก็จุดอุโมงค์ไฟที่เห็นตรงนี้นะครับเป็นแค่ส่วนเล็กๆจุดแรกที่เราพามาเดินนะครับอยู่หน้าวัดนักบุญอนาหนองแสงครับ ซึ่งก็อยู่ริมแม่น้ำโขงเหมือนกันครับแล้วก็เส้นทางนี้แหละครับถ้าเดินไปเรื่อยก็จะเดี๋ยวจะเจออุโมงค์ไฟตรงส่วนที่ยาวที่สุดจะอยู่ตรงใกล้ๆกับหรือติดกับเลยนะครับก็คือถนนคนเดินนั่นแหละฮะยาวเลยฮะ และอีกอย่างครับเส้นทางนี้นอกจากเป็นทางเดินที่คนมาเดินเล่นแล้วนะครับก็ยังเป็นเส้นทางจักรยานด้วยครับสามารถมาปั่นจักรยานเล่นในเส้นทางนี้ได้นะครับเขาจะแบ่งเลนไว้ครับสำหรับคนเดินแล้วก็สำหรับจักรยานนะครับและก็ขับสวนกันได้ด้วยนะครับ
โอ้โห สวยมากเลย เดินโผล่มาก็เจอโบสถ์นักบุญอันนา
ว้าว
บรรยากาศริมโขงนี่มัน
ดีนะ
ดีนะวิวดีมากเลย ครับแล้วก็อุโมงค์ไฟครับห้าร้อยเมตรยาวๆเลย
จุดนี้ครับทางจังหวัดเขาโปรโมทเลยนะครับว่าเป็นอุโมงค์ไฟแอลอี
ดูสิว่าจะสวยขนาดไหน
ดีที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลยครับผม
โอ้โหยาวมาก
และช่วงนี้อากาศดีด้วยครับประมาณสักสิบกว่าองศาประมาณสิบห้าได้ไหมครับ
อืม ไฟ มีความรู้สึกอลังการ
ใช่แล้ว
เวลาเข้าไปอยู่ข้างในเออ
ไหนนี่ไง
มันดีตรงมันน่าเดินนี่แหละนะอากาศก็เย็นสบาย
ให้เดินไม่เหนื่อย
อ่ะ ตะตะตะ
ทุกคนก็ปั่นจักรยานได้เพราะมันเป็นทางปั่น
อ่าใช่
หลังคลับ
โอ้โหน่าปั่นจักรยานจริงเลยนะ ลอดอุโมงค์ไฟ โอ้ยโคตรยาวไอ้นู่นเลยอ่ะ นี่สุดยอด ดูดิ สุดยอด สุดยอด
หนาว ดาว
ทำไมตรงนี้มันฟ้าขนาดนี้
เออเดี๋ยวเราก็จะเป็น
สะท้อนสีฟ้า
สีฟ้า
อืม
ดีเนาะโรแมนติกมากเลยอ่ะเพราะว่ามันหนาวอะ
<laughs> มันหนาว
หนาว
โอ้โห
เปลี่ยนสีแล้ว
แล้วเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆครับเพราะมีหลายสีฮะ
ใช่
ไฟมีสีเดียว อืม ข้างๆของเราเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบถนนคนเดินนะช่วงนี้ก็จะ
อืม
ปกติจะเปิดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
แต่ว่า
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะทำยาวไปถึงนู่นเลยยาวปีใหม่ไปเลยอ่ะ
ใช่ ใช่แต่ว่าลองเข้าไปดูใน
อืม
Enjoy เห็นในเพจของรทเขียนไว้ว่าเอ่อมันจะมีวันไหนที่เขายกเว้นแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะแบบยาวอ่ะ
ก็มาเที่ยวได้ทุกวันในช่วงนี้นะไฟเฟยก็เปิดทุกวัน
ใช่
ถ่ายรูปกันเดินเล่นบรรยากาศชิลนี่คนนครพนมเขามาเดินกันเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ใช่บางคนเขาก็ปั่นจักรยาน
<laughs> โอ้จักรยานน่าปั่นมากเลยอะแต่คิดดูดิปั่นผ่านอุโมงค์ไฟแบบสวยๆ โอ้โห
แล้วก็อากาศก็จะดีด้วยไง
ประสบการณ์นี้ยังไม่เคยยังไม่เคยได้ทำไง
ชื่อร้านอาหารผงนัว
โอ้โห
ให้มันจบๆไปให้มันรู้
<laughs>
<laughs> ให้มันรู้ว่าแซ่บ
เออร้านอาหารเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะขึ้นเยอะขึ้น
ขายขายมันทุกสีเลยเฮ้ย
ก็คนมาเดินตรงตรงนี้เยอะกว่าข้างในตลาดอีก
เออ
<laughs> ตรงนี้คึกคักมากคนเพียบเลย
ตรงอุโมงค์
เออตรงอุโมงค์อะ นี่มันก็จะยาวไปจนถึงนู่นเลยลานพญานาคเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังเดินผ่านไปนี่หอนาฬิกา
โอ้เรา
หอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์
แวบขึ้นไปดูหอนาฬิกาไหม
ฮะ อยากไปดูไหม
อืม แล้วค่อยเดินลงมาใหม่
พาทุกคนไปดูนะเดี๋ยวค่อยเดินกลับลงมาใหม่
เอาใช่ปะ
ไป นี่ทางเดินครับ
ขึ้นทางโน้นไหม
ฮะ
ขึ้นทางโน้น
อ่าโอเคได้ได้ได้ ได้ได้ได้ มือพอดีเลยขึ้นตรงนี้ก็ตรงนาฬิกาเลย อืม
เป็นประตูทางขึ้น
อ่า เยี่ยมดีครับ เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายรูปหอนาฬิกาหน่อย อืม
อันนี้ดาวเหมือนอุกกาบาต
<laughs> อืม อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นหอนาฬิกานะครับอุ๊ยเหมือนมีคอนเสิร์ต เขาทำเวทีไว้เล่นดนตรีข้างหน้า หอนาฬิกาเลย โอ้ ว้าว
เหรอ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อเป็นเวที Winter Festival อืม ก็น่าจะฉลองยาวไปจนนู้นครับนับเข้าดาวปีใหม่ไปเลยอะนะ
ใช่ฉลองปีใหม่เลย
โอ้ว้าว
กลับไปเดินที่
กลับไปเดินที่อุโมงค์กันต่อไป
อุโมงค์ต่อ
เยี่ยม อ่ะสุดทางเราก็จะเป็น ด้านนี้ก็มาโผล่ตรงหน้าวัด วัดอะไรเนี่ย
ผมพยายามหาชื่อนะครับ แต่ก็ตรงนี้ก็คือลานพญานาคนั่นแหละครับ
อาจารย์ อืม อ๋อวัดวัดโอกาสวัดศรีบัวปาน เฮ้ย ผมไปเดินตรงนั้นดีกว่าของกิน
ใช่ครับ ตรงนี้จะเป็นแนวถนนคนเดินครับ ปกติเขาจะมีแบบทุกวันทุกเย็นวันศุกร์เสาร์อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้พิเศษเพราะว่าแบบเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ใช่ไหมมันก็จะแบบจัดแทบทุกวัน
อุ้ยของโปรดอีกแล้ว
ช่วงแบบ
ตาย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 
weekend แบบนี้นะ
อืม
ไป
โอ้โห
เห็นร้านไส้กรอกแล้วก็อยากกินอยากกินอะไรร้อนๆอะไรแบบนี้
ของโปรดอีกแล้วอะทำไงดี
เออของมากิน
อยากกิน
เอาเป็นว่าซื้อสักหน่อยแล้วกันนะครับ เขาขายชิ้นละห้าบาทชิ้นเบ้อเริ่มเลยครับ แต่ว่ามีหลายแบบหลายไส้หลายแบบมากอะ
อันนี้เพิ่มเป็นอีกสองชิ้นค่ะ
เอาเพิ่มอีกสอง อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค สแกนได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะสแกนด้านนี้เลยค่ะ
รวมเป็นเท่าไหร่ครับ หมูย่าง
สี่สิบค่ะ
รวมได้เลย ใช่แล้ว
ว่ากำลังจะเดินไปร้านอาหารนะแต่ว่ามันก็อดใจไม่ได้เพราะว่าระหว่างทางก็คือมีของกินเยอะเลย
ใช่ มันเหมือนกับต้องมีอะไรถืออยู่ในมือแล้วก็
ใช่
ยั่วยวนนะมันยั่วยวน
ใช่
พูดเลยว่ามันยั่วยวน
ใช่ พอสร้อยข้อมือน่ารักจังเลยอยากซื้ออะ อยากซื้ออะมันน่ารัก
อยากรู้ไหม
อยากดูอะ แต่ก็อยากกินโอ้ sorry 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 เดี๋ยวก็ใส่ปากสักคำก่อนนะคะไปดู
อืม
กินด้วยวิธีอะไร
อืม วิธีเดา
ผู้สาววันนั้นคิด
หรือเปล่านะ เพราะว่าเอาไม่เปรี้ยวมาอันเดียวนะ อืม อืม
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 ถือว่า ใช่ไหมครับ ฟู้ดทรัค แล้วเราก็เจอร้านแหนมคุกอาหารโปรดของเราแล้วครับ มามาลองกินกันดีกว่านะคะ
นี่ผมเลยเดินลานพญานาคมาอีกหน่อยหนึ่งครับ ก็จะเป็นแบบบรรยากาศแบบ food truck เนอะนั่งกินแบบริม
ตันแต่ตัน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 
แม่น้ำโขงแล้วก็ลมเย็นๆ
โอ้โหของโปรด อืม อืมอร่อย ง่าย นะครับยำนะครับ
เมนูแหนมคุกนี่ เมนูโปรดผมเลยครับ รีบเอาคลิปนี้มาให้ดูนะครับ
อือหือ
ให้เห็นบรรยากาศ นครพนมครับริมแม่น้ำโขงสวยมากเลยครับ การเดินทางเต็มๆลองติดตามนะครับ